ระบบดังกล่าวประกอบด้วยหัวรบนิวเคลียร์ขนาดพันกิโลกรัมพิสัยทำการสูงสุด สามพัน กิโลเมตรและน้ำหนักปล่อยประมาณ หก ตันบินด้วยความเร็วสูง เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานรวมถึงระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่ทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ยูเครนไม่ยอมแพ้สงครามแลกหมัดปลายปียูเครนพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลระยะทำการ สามพัน กิโลเมตร
Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберётесь.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับสัญญาณสันติภาพแบบยอมจำนนตามคำจัดความคำจำกัดความของมาครงนี่แหละครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสออกมาระบุนะครับในสถานการณ์ที่ยูเครนกำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันสถานการณ์ที่เซเลนสกี้และก็ผู้นำชาติยุโรปหลายชาตินี่แหละครับจะไปประชุมพร้อมกันที่ทำเนียบขาวกับประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ในยูเครนเองสัญญาณสันติภาพที่ส่งมาจากปูตินนี่แหละครับมันมาพร้อมกับการโจมตีขนาดใหญ่หลายเมืองตอนนี้กำลังถูกโจมตีรัสเซียมีการเตรียมโดรนไว้กว่า สี่พัน ลำและเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ทั้งตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ตู สองสอง เอ็ม สาม ตู หนึ่งหกศูนย์ นี่แหละครับจำนวนหลายสิบลำประจำการอยู่ที่สนามบินโอเลนยาและเองเกลสองที่พร้อมจะปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่ได้ทุกเมื่อขณะเดียวกันการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลของยูเครนในการโจมตีทางด้านลึกของรัสเซียแม้ว่ามันจะทำความเสียหายได้พอสมควรแต่มันก็ยังอยู่ในปริมาณที่จำกัดยกเว้นถ้าเผื่อมันไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันหรือว่าคลังน้ำมันนี่แหละครับที่มันมีเชื้อเพลิงอย่างดีเท่านั้นแหละครับที่มันจึงเกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมากแต่ถ้าไปโจมตีอย่างเช่นโรงงานผลิตโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับซึ่งเป็นเป้าหมายต้นๆของความต้องการของยูเครนที่ต้องการจะไปจำกัดการผลิตของโดรนซาเอ็ดซึ่งก็จะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมคาลูก้านะครับบริเวณพื้นที่ตาตาสถานนะครับมันแม้มันจะห่างไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโลเมตรแต่โดรนยูเครนก็สามารถโจมตีไปถึงแต่การไปโจมตีที่ไกลขนาดนั้นนี่แหละครับโดรนมันไม่สามารถพกพาไอ้เจ้าระเบิด หรือว่าลูกจรวดต่างๆนี่แหละครับในปริมาณที่มันหนักมากไปได้เพราะว่ามันต้องบินทางไกลเพราะนั้นปริมาณที่มันพกไปหรือว่าบรรทุกไปแต่ละครั้งมันอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมเท่านั้นเองยิ่งไกลมันยิ่งลดลงเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งลดลงความเสียหายมันก็จะยิ่งน้อยลง แทบไม่ก่อความเสียหายให้กับกระบวนการผลิตเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นการโจมตีถ้าปรับไปโจมตีโรงงานต่างๆแบบนี้นี่แหละครับความเสียหายมันแทบจะไม่ปรากฏแต่มันเป็นเหมือนการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเองว่าสามารถไปโจมตีได้คลิปวิดีโอที่นำเสนอเนี่ยนะครับถ้าเผื่อไปโจมตีโรงงานลักษณะแบบนี้เราจะไม่เห็นปรากฏการณ์ลูกไฟขนาดใหญ่พวยพุ่งไม่มีรายงานผู้สูญเสียบาดเจ็บผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากว่าปริมาณของลูกจรวดระเบิดที่มันบรรทุกไป มันไม่มีพลานุภาพเพียงพอนี่จึงกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่แม้ว่าโดรนพิสัยไกลของยูเครนมันจะสามารถไปโจมตีได้ตลอดเวลาทุกวันเหมือนกันแต่ความเสียหายมันขนาดใหญ่มันไม่เกิดขึ้นเทียบกับทางฝั่งของรัสเซีย รัสเซียที่จะใช้ขีปนาวุธในการโจมตีมันก็จะมีขีปนาวุธนะครับพิสัยไกลนะครับอย่างเช่น อิสคันเดอร์ เอ็ม นี่เลยครับซึ่งถือว่าเป็นตัวอันตรายมากพิสัยการ บินที่มันไกลแหละก็ด้วยความเร็วที่สูงนั้นไม่สามารถจัดการได้หมดหายนะจากลูกจรวดขีปนาวุธที่มันบรรทุกมา สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมนี่เลยครับมากกว่าโดรนของยูเครนที่บรรทุกไปเกือบ กว่าสิบเท่านี่เลยครับมันจึงทำให้ความเสียหายมากกว่าสิบเท่าเหมือนกันเพราะนั้นยูเครนจึงถูกโจมตีขนาดหนักโดยสถานการณ์เมื่อเช้านี้มาการโจมตีทั้งขีปนาวุธล่อนนะครับระเบิดนำวิถีทางอากาศรวมถึง อิสคันเดอร์ เอ็ม นี่เลยครับมันกำลังกลายเป็นหายนะที่ยูเครนต้องเจออยู่รวมถึงปริมาณการเพิ่มขึ้นของโดรนเป็นจำนวนมากเลยครับมันตอนนี้มันก็เลยต้องหาวิธีการที่จะต้องตัดต้นตอในเรื่องของขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้การไปทำลายโรงงานต่างๆเหล่านี้นี่เลยครับมันจะกลายเป็นคุณูปการเป็นประโยชน์ต่อการโจมตีที่มันจะลดลงถ้าเผื่อสามารถทำได้สถานการณ์ที่ยูเครนใช้แต่โดรนพิสัยไกลเนี่ยครับพกลูกระเบิดสิบกิโลกรัมยี่สิบกิโลกรัมมันจึงไม่มีทางที่จะไปจำกัดทำลายโรงงานต่างๆเหล่านี้สถานการณ์ดูเหมือนว่าล่าสุดมันมีความคืบหน้าของทางฝั่งของขีปนาวุธของทางฝั่งยูเครนมากขึ้นนะครับในช่วงกลางปีตอนนี้จากนี้ไปนี่แหละครับการพัฒนาที่เกิดขึ้นในช่วงปีก่อนตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเริ่มเห็นดอกออกผลเลยแหละครับเพราะว่าหลังการมาของทรัมป์นี่แหละครับแนวโน้มการมาของทรัมป์ที่ชัดเจนในช่วงปลายปีทำให้ยูเครนรู้แล้วครับว่าต้องพึ่งพาตัวเองเพราะฉะนั้นการพัฒนาขีดความสามารถขีปนาวุธพิสัยไกลจึงเริ่มมีการกระบวนการนะครับลงทุนที่จะมีการพัฒนาอย่างหนักสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันสำลิดผลแล้วนะครับล่าสุดมันก็มีรายงานนะครับว่ามันเป็นภาพพิเศษของขีปนาวุธที่ชื่อว่าฟลามิงโก้เนี่ยแหละครับที่มันถูกอ้างว่ามีพิสัยทำการไกลถึง สามพัน กิโลเมตรมันเริ่มปรากฏออกทางสื่อออนไลน์ท่านผู้ฟังครับระยะทางที่มันสามารถโจมตีได้ไกล สามพัน กิโลเมตรนี่แหละครับมันหมายถึงเป้าหมายโรงงานที่เป็นโรงงานโดรนซาเอ็ดที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอาราบูก้าเนี่ยนะครับมันจะต้องกลายเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆนะครับต่อจากนั้นมันก็จะเป็นสนามบินโอเลนยาเนี่ยแหละครับแองเกลสองเนี่ยนะครับหรือไม่ก็ สนามบินนะครับยูเครนกานี่แหละครับซึ่งตอนนี้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียก็จะมีบนบินไปมาอยู่ภายในสามสนามบิน ก่อนหน้านี้ก็จะมีสนามบินที่ไกลๆหน่อยอยู่ทางด้านเอเชียนะครับ สี่พัน กิโลเมตรซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียพยายามที่จะถ่ายเครื่องบินมาอยู่ทางด้านตะวันตกมากขึ้นเพราะนั้นสนามบินมันก็จะมีอยู่สามอันยูเครนกาเอนเกลสองนะครับและก็โอเลนยาเพราะนั้นระยะทางที่ขีปนาวุธตัวใหม่ฟามิงโกระยะทำการ สามพัน กิโลเมตรนี่นะครับเพราะนั้นเป้าหมายที่เรากล่าวมาทั้งหมดสามสนามบินรวมถึงโรงงานผลิตโดรนซาเอ็ดที่อยู่ตาตาสถานในนิคมอุตสาหกรรมอาราบุก้าเนี่ยแหละครับมันจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีท่านผู้ฟังครับภาพถ่ายที่มันมีนำเสนอออกมาเนี่ยแหละครับมันเป็นภาพถ่ายของขีปนาวุธร่อนที่ชื่อว่าขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นฟามิงโกนะครับซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมามันมีความสามารถนะครับก็คือระยะทำการไกลถึง สามพัน กิโลเมตรนะครับบรรทุกหัวรบได้ถึงพันกิโลกรัมเรียกได้ว่ามากกว่าขีปนาวุธร่อนของรัสเซียสองเท่าท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้มันก็มีการนำเสนอจากกลุ่ม Millennium Group นี่แหละครับของอังกฤษนะครับเป็นต้นแบบมันก็คล้ายๆกันซึ่งอยู่ในรุ่นของ พี เอฟ ห้า ดูเหมือนว่าต้นแบบจากบริษัท Millennium Group นี่แหละครับมันจะกลายเป็นการผลิตในโรงงานเป็นปัจจุบันเพราะว่าสายการผลิตในรูปภาพที่นำเสนอนี่นะครับตอนนี้ยืนยันชัดเจนว่ามันขึ้นลายผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนี่แหละครับภายในระยะเวลาช่วงปลายปีจะเป็นช่วงสงครามในการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลของยูเครนอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ยูเครนพัฒนาขีปนาวุธเนปจูนนะครับ เนปจูนนั้นได้รับการขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามเพราะว่าในช่วงเมษายนเนปจูนสามารถไปสอยไปถล่มเรือตัวธงนะครับเรือตัวธงของรัสเซียที่ชื่อว่ามอสควาเรือมอสควาถือว่าเป็นเรือตัวที่ดีที่สุดเป็นเรือธงที่ดีที่สุดเป็นหัวหน้าขบวนเรือกองเรือทะเลดำซึ่งจมลงในทะเลหลังจากที่ถูกเนปจูนโจมตีด้วยขีปนาวุธนี่แหละครับสองลูกเข้าเป้าหมายทำให้ยูเครนกาทำให้มอสโกนี่แหละครับเรือมอสควานี่แหละครับมันต้องจมลงสู่ก้นทะเลดำเป็นเรือลำแรกๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ต่อจากนั้นมาหายนะของกองเรือทะเลดำหลังจากจ่าฝูงมันหายไปจมลงก้นทะเลหายนะของกองเรือทะเลดำมันจึงเกิดขึ้นไวกว่ากำหนดสุดท้ายกองเรือทะเลดำต้องย้ายนิวาสถานไปอยู่โน่นเลยครับคาสโดนากายนะครับตัวที่สามที่พัฒนาตอนเริ่มจะมีการใช้งานก็มีชื่อว่ากริมสองหรือว่าฮิมสองอันนี้ก็จะมีระยะทำการห้าร้อยกิโลเมตรรวมถึงมีรายงานล่าสุดนะครับว่ายูเครนพัฒนาต้นแบบขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ที่พัฒนาเองซึ่งมันก็จะมีลักษณะขนาดคล้ายๆกับ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของอเมริกาแต่มีขนาดใหญ่กว่าซึ่งมันก็จะมีพิสัยทำการสามร้อยกิโลเมตรบรรทุกหัวรบหนักสี่ร้อยกิโลกรัม สามารถโจมตีเป้าหมายศูนย์บัญชาการต่างๆในพื้นที่แถบนี้ของรัสเซียได้ในระยะรัศมีสามร้อยกิโลเมตรซึ่งดูเหมือนว่านักวิเคราะห์นี่เลยครับมีความพยายามที่จะขยาย รายงานว่ายูเครนมีความพยายามที่จะขยายไอ้เจ้าความสามารถของขีปนาวุธตัวใหม่ที่ลอกเลียนแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นี่แหละครับให้มันได้ไกลห้าร้อยกิโลเมตรซึ่งคาดหมายกันนะครับว่าขีปนาวุธที่กล่าวมาทั้งสี่ชนิดตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการผลิตและพร้อมที่จะมีการใช้งานนั่นหมายความว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นถ้าเผื่อยูเครนถูกบังคับให้สันติภาพยอมจำนนโดยการเสียดินแดนเริ่มต้นที่ไครเมียนี่แหละครับรวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยนั้นดูเหมือนว่าพรุ่งนี้นี่แหละครับ ยูเครนอาจจะปฏิเสธในเรื่องของการสูญเสียดินแดนและนั่นนำมาซึ่งการที่อเมริกาอาจจะถอนตัวจากการสนับสนุนยูเครนและยุโรปก็จะเป็นตัวกลางสำคัญในการสนับสนุนยูเครนต่อไปโดยเฉพาะขีปนาวุธที่เริ่มพัฒนาใหม่ๆสามารถโจมตีระยะไกลได้มากขึ้นถ้าเผื่อขีปนาวุธที่กล่าวมาโดยเฉพาะฟลามิงโก้เนี่ยครับรัศมีทำการ สามพัน กิโลเมตรมันสามารถทำงานได้จริงและมีการใช้งานได้จริงเราจะได้เห็นนะครับว่าช่วงปลายปีเนี่ยนะครับสงครามการโจมตีล้างเผ่าพันธุ์กันโจมตีล้างผลาญกันมันก็จะหนักหน่วงรุนแรงมากขึ้น รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ